คุณเป็นหรือเปล่า กินไฟเบอร์แล้วปวดบิด เราทำสูตรออกมาให้มีอาการปวดบิดน้อยที่สุด แล้วนี่ก็เป็นสูตรมาตรฐานของทาง Tnk Beauty คุณเป็นหรือเปล่า กินไฟเบอร์แล้วปวดบิด บิดปวดบิดเพราะอะไร วันนี้ Tnk Beauty มีคำตอบ ไปหาคำตอบกัน ส่วนใหญ่อาหารเสริมที่เป็นไฟเบอร์ จะมีส่วนผสมของตัวส้มแขกเพื่อเร่งการระบาย แต่สูตรของ Tnk Beauty เราทำสูตรออกมาให้มีอาการปวดบิดน้อยที่สุด ซึ่งเราจะใส่สารสกัดตัวที่เป็นกากใยเพิ่มเข้าไป เพื่อให้เกิดมวลในการขับถ่ายออกมาทำให้อาการปวดบิดลดน้อยลงนั่นเอง แล้วนี่ก็เป็นสูตรมาตรฐานของทาง Tnk Beauty ที่มีตัวกากใยที่อัดแน่น ใส่สารสกัดที่ช่วยในการขับถ่าย รวมทั้งมีโปรไบโอติกด้วยนะครับ มาลองกันเลย ปวดท้องมาแล้วกินปุ๊บมันออกมาเลย